I'm here with the winner of w a l l Street English Smarten g 2020ครับผมขอต้อนรับองกคนครับในฐาที่เป็นผู้ชนะของ w a l l Street English Smarten g 2020เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับมีตำแหน่งแล้วมันกดดันเออรู้สึกดีใจมากครับตอนแรกก็ กังวลเหมือนกันว่าเราจะได้หรือเปล่าเพราะจริงๆตอนที่แข่งอ่ะเพื่อนๆทั้ง19คนคือเหมือนมีสิทธิ์ที่จะได้ตำแหน่งเหมือนกันหมดเลยเพราะทุกคนก็มีทั้งความสามารถและความตั้งใจเามาครับแต่พอเป็นเราเราก็แบบตื่นใจในตรงนั้นครับที่นั่งดูอยู่ข้างหลังเวทีตอนที่คนโชว์ความสามารถอะไรเงี้ยแบบรู้เลยว่าแบบเด็กเจนใหม่คือแบบคือไม่ใช่แค่มีความสามารถแต่มีความกล้าที่จะทำมาด้วยซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคีย์หลักในการเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่าภาษาอังกฤษมันต้องใช้ความกล้ามันไม่ใช่ภาษาหลักของเราเพราะฉะนั้นเราไม่กล้าที่จะใช้มันะเลลิศบาทแ้วก็ ลองหน่อยไม่เสียหายอะไรคอมมาได้ลองจริงๆแล้วอะแล้วพอเรารู้กติกาว่าเราจะต้องพูดภาษาอังกฤษเนี่ยตอนแรกก็คือแอบกังวลว่าเราจะมาดีไหมหรือจะสลัดสิทธิ์ไปเลยดีบอกว่ามันต้องพูดภาษาอังกฤษแล้วผมไม่ได้ใช้แบบนานมากก็กังวลแต่ก็คิดว่าเฮ้ยเราลองกล้าที่จะออกจากแบบคอมฟอร์ตโซนตัวเองดีกว่าออกมาลองพูดภาษาอังกฤษที่ไม่ได้ใช้นานแล้วจะเป็นยังไงครับก็เลยตัดสินใจเหมือนท้าเล่นตัวเองไปในตัวแล้วปกติกรไปมาเที่ยวเชียงใหม่บ่อยไหมครับมาบ่อยอยู่ครับมาแบบ เด <c oughs> <1941, S 2> ือนหนึ่งครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเลยจริงหรอ่ไม่ได้มีญาติอไม่ได้มีญาติอยู่ที่คือมาแค่ว่าไหว้พรจริงหรอที่เนี้ยคือแตงมแตงูแต่อน้องจะเที่ยวเชียงใหม่บ่อยกว่าเพื่อปุริมที่เป็นเจ้ามืองเชียงใหม่งั้นเลยกวันนี้ี่จะให้น้องกรเนี้ยพาเพื่อนปุริมเที่ยวเชียงใหม่เอาใเลยเหรอนี่คือเนื้อรายการนี้จะเป็นดีโอเคงั้นก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวรอออกเดินทางนะครับมาเมาในอนอ้้้้้้ Not, uh, yeah. and how long have you been in Chiang Mai? In Chiang Mai, three, four years. And do you know any place in, about in Chiang Mai? I walk a lot I walk in Chiang Mai. Do you know any temple in Chiang Mai? Right. Like, like, here, so yeah. Oh, yeah. And what do we... We Temple. temple. Yeah. Oh. If I don't know where I want to go in Chiang Mai, you... can you recommend? I would say if you walk around the inside of the moat, lots of temples. Which temple walk do you, you like in Chiang Mai? There's a temple what? with a tunnel. Where you go down. Oh, oh, Multiple, oh, yeah. nice really nice place. <laughs> and uh, this type would be like. Yeah, um, pepper salad. Um, but not spicy. <laughs> so, uh, what's your next plan to, to visit in China? <laughs> every day I walk around oh, yeah, yeah, I, I do, do, so do 10,000, <laughs> 20,000 steps every day Just walking around China. Mm, yeah. yeah. Why oh. you sure to visit China? <laughs> I worked and lived in Laos. For, uh, five six years and I used to come to Chiang Mai for a visit Aww. and I liked it so much I thought I'm going to retire and I'm going to move to Chiang Mai yeah. So can you speak a little bit Thai? <laughs> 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 <laughs>